สาธารณะนี่มันช่องนี้ไม่ใช่
รอให้เขาดูหน่อย
ว่า
จะต้องให้ดูหน่อยว่า
เขามีพ่นสีไว้เท่าแรกเหมือนเดิม
ได้
ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะทำการรื้อเราจะอำนวยความสะดวกเราจะส่งช่างมา ว่าจะรื้อแค่ไหนยังไงแต่ว่ามันก็ต้องมีการทุบอะไรไปก่อนไม่งั้นเราส่องกล้องไม่ได้ ไม่มีปัญหาครับเรียกมาได้เลย
ระวังรถนะครับ
นู่นน่ะนู่นน่ะตรงกลางรถเก๋งประตูเราเดิน
อย่างที่นายช่างเขาบอก
ลุกล้ำคลองสาธารณะอยู่
อ๋อ
แล้วทีนี้
ใช่พี่ยกไปมาแจ้ง
คุยกับทางสยามเดชอละทางสยามเดชอบอกว่าทางนี้เช่าเป็นปีต่อปีตอนที่ทางนี้เสนอกับทางเขาเนี่ยแบบเนี่ยตรงตามแบบเขาก็ไม่ได้มาดูตรวจแต่ว่าตอนก่อสร้างเนี่ยมันล้ำ ดังนั้นมันจะต้องรื้อ จะต้องรื้อ
แล้วชี้เขตให้เขาเลย
ทีนี้เดี๋ยวชี้
ต้องไปถ่ายทอด
แล้วเดี๋ยวน้องก็ต้องไปถ่ายทอดคืองี้ต้องบอกงี้ จะรื้อเองหรือจะ รื้อเองหรือจะให้เมืองออกคำสั่งถ้ารื้อเอง เราก็ไม่ไปยุ่งเรื่องของคำสั่ง ถ้ายุ่งเรื่องคำสั่งน้องโดน setback อีก6 เมตรจากจุด
น้องเขาไม่เรื่องหรอกอันนี้เราจะเป็นเจ้าของป่ะ
ไม่ค่ะหนูเป็นแค่ลูกน้อง
เราไปถ่ายทอด
นั่นแหละ มีสองกรณี ถ้าเดี๋ยวน้องเอาพี่พบให้เบอร์โทรศัพท์น้องไว้หน่อยได้โทรมาบอกว่าจะเอายังไง
ใช่หรือว่ามีเบอร์โทรศัพท์ค่ะที่ให้เจ้านายหนูโทรคุยได้
เอาเบอร์
ผมอ่ะ
เอาเบอร์ลองหนุ่มไป
ไปดูฝั่งนู้นน้องดูฝั่งนู้น
เดี๋ยวเราวิ่งครับวิ่งไปนู่นเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ต้องรื้อจากนู่นมานี่เลยครับ
จากจุดคลอง
ใช่เหรอ
นี่
ใช่ครับ
เฮ้ยหนูต้องตกงานแน่เลยอ่ะ เจ้านายอยู่ไหน
ครับ ครับ ว่าไงเอ่ย สัญญาซื้อขาย นะ สัญญาซื้อขาย เขาไป ชื่อผม คือแต่ว่าแม่เขาไป
ปาดเลย
ปาดไปมุมนู่นเลย
มันเป็นเฉียงมาใช่ไหมคะ
ปาดเป็นเส้นตรงไป
โอ้ งานแน่เลย บอกเขาไป
ได้
เฉียงนี่หว่า
เลยครับไปดูเลยแล้วข้างหน้าเนี่ย
แนวหลัก ข้างหน้าต้องไปดู
ได้เลย ซื้อร้านแล้วจะมีร้านอะไรเนี่ย
อยากได้ ทำสองชั้น
ไม่ชอยกมลโกศลนะฮะ
นี่แสดงว่าเขา ตั้งเดินเข้ามาในคลองของเขามีแค่นี้เอง
แค่ข้างหน้า
ต่อไป
ต้องไปดูอีกฝั่งหนึ่ง
793นี่7556นี่ไง
1 ต่อ 2 วันมีสเกลมาป่ะ
เอาบังพ้น
ไปถือป้ายเหรอ หัวหน้าไปพ่นไป
อุ้ยกล้องหลายตัวเว้ย
ใช่เปล่าใช่ป่ะ
ประมาณงั้นเอามาชิดนี่ ชิดอย่างเงี้ยเอาเยอะเลยชิดโอเคถ้าประมาณมันต้องชิดดิ
ตรงตรง
โอเคนะ
โอเค
ไป
นี่ไงหนู
ผมบอกว่าเขาบอกเขาบอกถนน
วันนี้เนี่ยเพื่อที่จะยืนยันให้เขาเห็นว่าไอ้แนว ลำคลอง ที่ถูกต้องเนี่ยมันไปถึงไหนอย่างไร ซึ่งก็ได้รับความกรุณาจากท่าน หัวหน้าฝ่ายรังวัดของสำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรีสาขาบางละมุงครับร่วมกับทาง รอง นายกเมืองพัทยา แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราก็มาตรวจสอบดูก็เอาแผนที่เอาระวังอะไรต่ออะไรให้เจ้าของเขาดูนะครับว่าในส่วนที่มัน ล้ำเข้ามาในเขตคลองเนี่ยยังไงก็ต้องรื้อนะครับยังไงก็ต้องรื้อให้มันเป็น ไปตามกฎหมายนะอาคารที่ลุกล้ำในเบื้องต้นก็ประสานกับทางเมืองว่า ถ้าหากว่า เจ้าของเขาเนี่ยยอมรื้อออกไปนะครับคงไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่รื้อเนี่ยก็ต้องให้ทางเมืองแจ้งใช้พรบควบคุมอาคารนะครับแจ้งเขาว่าให้เขารื้อออกไปอาคารที่ลุกล้ำครับ
อย่างนี้เราจะผู้ประกอบการอย่างนี้ได้ไหมคะมันน่าจะเป็นในเรื่องของการก่อสร้างที่ผ่านมาเรื่องของการขอใบอนุญาตนะคะเพราะว่ามัน
คืออย่างนี้ครับการขอใบอนุญาตเนี่ยเวลาเขาขอใบอนุญาตตอนแรกเนี่ยเขาอาจจะต้องมีการสอบเขตสอบอะไรแต่เวลาการก่อสร้างเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เท่าที่ทราบวันนี้ที่ได้คุยกับเขาเนี่ยเขาเองเขาก็บอกว่า ที่ดินที่เขาใช้ในการก่อสร้างเขาก็เช่ามานะเจ้าของที่เขาให้เช่าเนี่ยเขาก็ส่งมอบสภาพพื้นที่เป็นแบบนี้ อันนี้ก็อาจจะต้องไปดูว่าในข้อเท็จจริงจริงๆแล้วมันเป็นยังไง นะครับ นั่นก็เป็นเรื่องระหว่างผู้ให้เช่ากับผู้เช่าแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดเขาส่งมอบเขาชี้ขอบเขตที่มันผิดไปจากข้อเท็จจริงนะครับ เจ้าของที่ให้เช่าก็จะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบนะครับซึ่งเป็นเรื่องนู้นระหว่างผู้ให้เช่ากับผู้เช่า แต่สำหรับของเราซึ่งเป็นเจ้าที่ฝ่ายบ้านเมืองนะครับ เราก็มาดูว่าแนวเขตคลองของเราเนี่ยไปถึงไหนนะครับ เขตลำคลองสาธารณะเนี่ยไปถึงไหนเราก็เอาแนวเขตให้ถึงที่สุด แลไม่งั้นจ้างมาทำไมล่ะถูกไหมจ้างผมอะคุ้มป่ะ
จริงๆน่าจะ